เราจะมาลอยกระทงกันนะคะ และตอนนี้เพิ่งจะแบบหกโมงสี่สิบ หกโมงห้าสิบจะทุ่มหนึ่งละ น้องเคทีหลับแล้ว ดูสิ ต้องให้ป๊าป๊าอุ้ม ตอนนี้เรามา กันที่หัวถนนนะคะ เนี่ยหลับแล้ว เอ้าตื่นแล้วเหรอ
เอ้า เดินสโลว์ทุ่มสโลว์
งงเลยว่าอยู่ที่ไหนอ่ะป้ายป้าเดินเลย โกโก้มา ตอนนี้เราจะลอยกระทงกันแล้วนะครับ น้องเคทีเลือกลูกเป็ดดัก
เป็ดดัก ดักเลยดักไปเลยนะดักไปเลย
ดักดักแหว
พระทุกขาสัพพะทุกขา สัพพะพยาวินาศสันติขอความทุกข์ทั้งหลายทั้งทุกโศกโรคภัย ต่างๆทั้งหลายกรรมและเวรทั้งหลายขอให้ลอยไปกับสายน้ำขอพระแม่คงคาช่วยนำพาความทุกข์ ทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้าที่จะมีในอีกหนึ่งปีข้างหน้านี้จงมาลายหายสิ้นไปณตั้งแต่บัดนี้สุขภาพแข็งแรงร่ำรัวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมา
คร บ กิจการ
กิจการรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าสาธุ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 
เรื่อง นะ เราจะลอยกระทงกันแล้วนะครับ
นี่ครับ
ปีแรกของน้องเคทีนะครับอ่า
อ่านะนะ
มาแม่ลอยให้ไหม
สัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโรคาวินาศ เอาละครับกระทงไปแล้วนะ มาแล้ว
ไปแล้ว Clap your hand เย้
บายบายก่อน
bye bye
บายบายพี่กระทงบาย
bye bye ละ หาของกินกันนะคะพ่อลูก โอ้ยขอโทษค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระ
จะลอยกระทง ของกินเพียบเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะข้ามเรือกันไปฝั่งหัวถนนปากเกร็ดกันนั่นเองนี่น้องน้องเคทีนั่งเรือครั้งแรก ไปเลย ไปเลย ว้าว ว้าวน้องเคทีนั่งเรือครั้งแรก สรุปน้องเคทีได้ลูกโป่งนะครับชี้จะเอาอันนี้ เขาเอา shark ไง เคทีชอบ baby shark ว้าว บอกให้ป๊าป๊าซื้อให้หน่อยชี้ใหญ่เลยเรียกป๊าป๊า